มาออกกำลังกายเดินเดินตามหลัง
วันนี้พี่นกพาทุกคนมาหาเห็ดบนภู กลางเดือนพฤศจิกานะ อากาศกำลังจะเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว เช้าเช้าก็อากาศเย็นค่ะทุกคน อันนี้ทีมงานหาเห็ด
เอา
เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะได้เห็ดไหม
เอาอย่าใจเย็น
ไปค่ะ เดิน
ๆให้ยังเสสัตว์ปัจจัยอย่าฟ้าวไหล
แล้วมันยอม
เขาได้ดอกนึงของเขานะ
ว่าแล้วชี้เฮยแดงมาพี่ผมย้ายเราไปผู้พี่ผู้แดง
แตกว่ะ
กูเลยห้องอันนึงเราไปอยู่ตำหลังห้องอันนึงเราไปอยู่
นี่
นกเป็นโหนวันนี้นะ
เออ
วันนี้มุ้ยนกวันนี้
นะ โอ้ยนกขึ้น
อืม
มันจะกันยังมาอยู่ตรงนี้ด่ากันยังรักกันหมด
เออนกน่ะได้มันนี่นะ
ได้สองละ
มันต้องเบอร์ไม้บังโน่
เห็นดอกเห็ดดอกเห็ด ดอกเห็ดนั่นล่ะ
อืม
เราก็จะวิ่งไปที่ดอก
มันแตก
อืม
อืม
อืม เหี่ยวมาก
หอมมันแห้ง
แห้งแล้ว
อืมแห้งละ
แห้งแล้วแห้งแล้ว
เอาไปตีนอ้ออันตะพลังอันนั้น
แห้งแห้ง
ดอกสวยเถอะ
อื
สั่ง
ม
อืม
คนดิแม่นเอ้ยมีขึ้นมาน่ะเซฟมีอันนั้นค้าง
เออ ทิม นะคะ
สี่ตาได้เนี่ย สี่ตาได้เนาะ
อืม
แสดงว่าตรงที่มันไปนี่คือมันห้ามเฮ็ด
สองดอกค่ะทุกคน เห็ดแดง
ดอกก็ไม่เห็น
โอ้
ทีแรกมันไม่จะหนีนะ
เหรอ
ไอ้นั่นมันปิด
อ่ะ เห็ดแดงหนึ่งดอก
อืม
ยังไม่เห็นเลย
เห็นหรือยัง
เออ จะเห็นไหมถ้าเป็นอย่างเงี้ย
อืม
แมนอยู่
โอ้โห
แมนอยู่
อื
อืม
ม พอที่เธอตั้ง สี่ห้าสี่ดอกห้าดอกกันเนี่ย
กระปุกข้อเขต
อืม
แต่ก็ได้ยุบก็ได้กระยังกันเท่าคือเก่าแล้วค่ะกันอยู่
โอ้โห
พอแกงแล้วแบบนี้นะ เท่านั้นพอแล้ว โอ้ยนี่จ้ะเหลือเฟือ
สวยบ่
เหลือเฟือนี่นะ
สวย
เบิ่งดูอยู่แถวนี้
ต้องดอกใหญ่ขนาดนี้แหละถึงเห็น
เอ้าวันนี้มันเพิ่งเพิ่งมาทางนี้เด้
ต้นนี้แหละที่เรา
โอ้โห
อืมที่เออสั่งที่มา
ใหญ่มาก
อืม
แดง
หืม
นี่นี่ต้นนี้แหละนี่
อืม
แล้วก็เบิ่งต้นก็ขโมยให้
อืม
เมื่อนั้นมามาเอาด้วยนี่จะเจ็ดแปดดอก
อือหือ
เห็ดกอแดง
หยาดเอาก็มีดอก ดอกดอกนี้นะ
อืม
ดอกก็เอานะโอเค ถ้าไม่ให้ใครได้ให้แดงก็สองดอกสามดอกดอกดอก
กลับแล้วค่ะทุกคนได้เห็ดแดง พอแกงนะ วันนี้พี่นกคงขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดติดตามช่องบ้านนอกคอกนาแอดคำบกด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
นี่ไอ้ติ๊กบอกกับพี่เดียวเดียว
<laughs> พี่ติ๊กบอกตั้งหลายดอก
ใกล้สิบนั่นหรอมั้ง
อืมแม่ง
อืม
แบ่งกันเลย ถ้าไม่บอกก็ได้เก็บ
ขึ้นไปคือคือเอ๊ะคือเอสเห็นอยู่กันว่าเถอะนู่นเลย เออ